โอเค อุ้ยพอ เขา กูกดหลับแล้วนะ กูกดหลับแล้วโอ้โห ปะทุกคนน่าจะรู้ เอาไอ้เหี้ยมันไม่ได้อยู่ตรงหัวมุมเหรอ อ๋อไอ้เหี้ยมึงมาพร้อมกันไม่ได้นะเหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้พองตา เฮ้ยเสียงอะไร อุ้ย กูก็ว่าอยู่ว่าเสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยคือเปิดประตูแล้วมันแห่เลยอ่ะ วิไอ้นี่มันร้ายกาจว่ะ ว่าฟ็อกซี่มาก่อน เฮ้ย หนับเหมือนมันลีลา มันยังไม่ทันหรอกผมเลยผมไปก่อนแล้ว น่ะลีลาโอ้โหเอ้ย เขายังไม่ถอก เขายังไม่ทันหลอกเราเลยไปก่อนแรกเลย อืม เฮ้ย เอ้าอ่า เฮดดี้ถึงไหนแล้ววะ อ่ะ โอ้พระเจ้า มึง เจอกูเอว โอ้ยเชี่ย เฮ้ย เอ้ากลับไปกลับไปได้ไงมึงมึงอยู่ตรงนั้นน่ะ กันดึงมัน อะไรวะ คือมันต้องหมุนและเดินมันต้องหมุนคือมันต้องหมุนน่ะ นี่ไงว่าแล้ว แม่งเอ้ยกูจ้องมึงอยู่อ้อย จ้องมึงอยู่อ้อย แม่งเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมาตอนไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
You are dead. <laughs>
เดี๋ยว
Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
ชีวิตเดียว
Right behind you! That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
โอ้ย ลั่นลั่นลั่นเออลั่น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 โอ้ย ให้ตายเถอะ กูจะต่อยมึงชิบหายเลย
You are dead.
เฮ้ยเถอะ
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
โอ้โหมันดักหน้าโอ้โหกูยังไม่ทำอะไรเลย โอ้ยมันมาแล้ว
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมาตอนไหน
It's closing in. Hurry! You are dead.
อะไรวะเนี่ยเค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 รู้แล้ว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 
Oh, you're making it pretty easy to root for the monkeys.
เฮ้ย จะตายบ่อยไม่ได้นะเรา แม่งเลย
It helps if you don't let them stab you in the face.
อุ้ยมันมาแล้ว อ้า อุ้ยเหี้ยตัวนั้นไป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  อ้า เฮ้ยมันคือตัว อะไร เดี๋ยวไปปิดได้ไหมเดี๋ยวไปปิดได้เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะเอากูตายเฮ้ย คือเดี๋ยวคือผมตายเหรอ สวัสดี ว้าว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 สติสติสติ ไปกูเฟี้ยวอ่ะกูเฟี้ยว อ้าวเหี้ยตกใจมัน <laughs> เหี้ยเดินถอยหลังไอ้วิ่งถอยหลัง แป๊บนึง เฮ้ยมันอยู่นะมันอยู่นะมันอยู่ เฮ้ยแต่มันไม่เดินนี่ ไอ้ใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็น เคโคตรดุ เชี่ยหลอนไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ โอ้ยมันมาแล้ววิ่ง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 โอ้ย แค่วิ่งโคตรไว โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ ด่านชิกามันต้องใช้ความกล้านะ เฮ้ยแป๊บนึง ทุกคนได้ยินไหม เฮ้ยใจเย็นโอ้เฮ้ยมาโหมาโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 เมื่อกี้ไฟวิ่งข้างหลังไฟวิ่งข้างหลังเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง มึงวิ่งมาเลยเหรอ เฮ้ยใจเย็นโอ้ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเยี่ยมาตอนไหนมาตอนไหน
ผมก็เข้าใจอยู่ บางคนเขาไม่รู้จริงๆอ่ะแบบว่า
โอ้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  อี เอ็ม เอฟ ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า
ไม่ไม่กล้าเดินเลยทีนี้ โอ้
แมรี่บัดดี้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 แมรี่
เฮ้ยนี่ไงนี่ลาไปนะ คุณวิ่งก่อน ผมแน่กูตายแน่กูวิ่งครับกูวิ่งไม่ใช่
อุ้ยเสียงหัวใจเสียงหัวใจ
ตายตายเสียงหัวใจตายไอ้อะไรอ่ะ ออกแล้วไปแล้ว
เออ
รายการของ ผีจะไม่อยู่นะครับ
เอ้ากูแตกเหรอ กูกูนี่ถอดหูฟังเลย
ไอ้ไอ้อยู่เฉยรีบดีนะพี่เนี่ยไอ้ไอ้ อยู่เฉย
เฮ้ย
มาแล้ว
เหรอ
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วนั่นอ่ะ ไปแล้ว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 ไหนวะมันอยู่ไหนอะ อุ้ยมันคาน มันคานมันคาน คาน มันคาน เปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยกูแตกเหรอ
กูไอ้ไอ้ตื้อตาย ไอ้ตื้อตายตื้อตายเอ็มไม่ตายเหรอ
อ๋อเหี้ยตายเออกูตาย กูเปิดประตูไม่ได้ โอเคครับก็จบเพียงเท่านี้ครับก็สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมนะถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปผมก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะถ้าเอ่อถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรหรือแบบ คอนเทนต์แบบอย่างเช่น คิว แอนด์ เอ หรือห้ามขำอะไรประมาณนี้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะ ก็เอ่อก็เลยเอาคลิปรวบรวมมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะเพราะว่าในเด็กเกมอื่นมันก็เบื่อเบื่อนะครับผมนะคนดูเบื่อก็เออผมก็เลยหาคอนเทนต์ในการรวบรวม ตกใจนะครับผมนะก็อยากให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับผมนอกเหนือจากเกมหรือจะทำอะไรหรือแบบตลกตลกอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้ก็แบบ คิว แอนด์ เอ หรืออะไรก็ได้นะครับผมนะผมทำได้หมดนะครับผมนะ ก็พยายามจะทำนะครับผมนะหรือจะแนะนำเกมอะไรก็ได้นะครับผมนะ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็เอ่อคลิปนี้ก็ผิดพลาดไปกันแต่ก็ขออภัยด้วยนะครับผมและอาจจะมีคำหยาบด้วยนะครับผมนะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ เอ่อก็ <laughs> ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย